สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เชิญชมพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์พระประธานนะครับ เนื้อชานหมาก พระสมเด็จเนื้อชานหมากเนี่ยจัดเป็นพระที่หายากมากนะครับ พระสมเด็จเนื้อชานหมากได้สร้างเมื่อประมาณปีพศสองสี่ศูนย์ห้าถึงสองสี่ศูนย์หก ในสมัยสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะครับ ก่อนที่จะได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นสมเด็จสมเด็จพุทธจารย์ในปีพศสองสี่ศูนย์แปด ท่านได้จัดสร้างพร้อมเนื้อผงโบราณนะครับ ใบลานวัดระฆัง จัดสร้างเนื้อชานหมากไม่ถึงร้อยองค์ และได้มอบให้แก่ พระบรมวงศานุวงศ์ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และศิษย์ผู้ใกล้ชิดไม่กี่ท่านเท่านั้นนะครับ พระสมเด็จชุดนี้ไม่ได้บรรจุกรุ เพราะสร้างเป็นการเฉพาะ พุทธศิลป์ที่พบเป็นแม่พิมพ์แบบโบราณที่เรียกว่าพระประธานนะครับผม พิมพ์ใหญ่ พิมพ์อื่นๆเนี่ยไม่ค่อยปรากฏนะครับ พระสมเด็จเนื้อชานหมากนี้จัดว่าเป็นพระเครื่องที่พุทธคุณสูงที่สุดก็ว่าได้ เพราะสมเด็จท่านจะฉันหมาก เป็นอาจินเวลาสวดพระคาถาใดๆหมากก็จะอยู่แต่ในปากนะครับ อิทธิปาฏิหาริย์ใดล้วนๆถูกบรรจุในชานหมากนี่เอง ผู้ใกล้ชิดลูกศิษย์ก็แย่งกันเนืองๆนะครับ แต่ท่านก็ไม่ค่อยบอกว่าเก็บไว้ที่ไหนนะครับ ท่านเก็บไว้เพื่อสร้างพระ จะสร้างจึงเป็นส่วนผสมของหมาก ที่สมเด็จท่านอันประกอบด้วยหมากดิบใบพลู ปูนแดงสีเสียด กระบูกาภูชะเอม ยาฉุน ซึ่งพระสมเด็จเนื้อชันหมากนี้นะครับ เกิดจากการขบเคี้ยวของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีชั้นหมากที่เหลือเก็บนะครับ รวบรวมแล้วนำมาบดพอละเอียดนำมาผสมกับผงวิเศษ พุทธคุณต่างๆ น้ำมันทั่งและน้ำมันสนนะครับ เพื่อเร่งการยึดเกาะตัวขององค์พระกับมวลสารอื่นๆ เนื้อแห้งเป็นสีอำพันเหลืองน้ำแบบน้ำผึ้งนะครับ สร้างเป็นสมเด็จ แล้วนำพุทธาภิเษกร่วมกับสมเด็จพิมพ์อื่นๆ มวลสารอื่นๆร่วมด้วยนะครับ พิจารณาและวิเคราะห์ดูพุทธศิลป์เนี่ย เนื้อมวลสารนะครับ วรรณะองค์พระจะเป็นสีอำพันน้ำตาลเหลืองแบบน้ำผึ้งอย่างในภาพนะครับ ปรากฏ เห็นก้อนมวลสารและเห็นส่วนผสมอื่นๆนะครับ รวมเป็นหมากทั่วองค์พระนะครับ เป็นลักษณะคือไม่ละเอียดนะครับ และการโขกจะแข็งแกร่งเกิดจากส่วนผสมของชานหมากนั่นเองนะครับ มีการยุบตัวหดตัวเป็นธรรมชาติผ่านกาลเวลามา สีสันสวยงามของมวลสารนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม ท้ายสุดขอให้พยายามพิจารณาจากของจริงนะครับ ขอบคุณมากครับ